ก็คือใครมีข้อสงสัยะลรนะครับก็คือผมจะกลับไปไอ้นี่นะกลับไปก็คือพูดตรงๆว่าผมกลับไปทำแท้เซเบ็เหมือนเดิมไม่ได้กลับมาแข่งให้ฟูลเซนนะครับผมผมไม่ได้กลับมาแข่งให้ฟูลเซนนะใครมีข้อสงสัยอะไรตรงนี้ก็ที่สัญญาสตรีมครับผมไปไหนไม่ได้ผมผมกลับมาแข่งไม่ได้เพราะว่าเวลาไม่พอครับเวลาไม่พอเวลาไม่พอจริงๆก็แบบว่า อยากจะบอกทุกคนว่าตอนนี้คือ,อยังไงก็กลับไปเล่นให้ฟูเซนไม่ได้นะครับแต่เป็นสตรีมเมอร์ฟูเซนแล้วก็เชียร์เพื่อนๆฟูเซนเหมือนเดิมครับผมลองให้เลยดีใจทีมจะได้ไม่ลำบากสัตพูดดีมากบัสท,ทัวร์น่าจะแข่งได้ไหมไม่ได้เลยครับไม่แข่งไม่ได้เลยนอกจากทําทีมกับเซส,สิเบครับแข่งไม่ได้เลยทําไมเซส,สิเ็ด ได้แต่แข่งฟูเซนไม่ได้แล้วช่องเซซิเบตมันไม่ติดสัญญาณสตรีมเหมือนกันเหรอไม่เกี่ยวครับคือเซซิเบตคือคือเราต้องแยกแยะให้ออกว่าเซซิเบตเนี่ยเซซิเบตเนี่ยคือเขาไม่ได้ซ้อมหนักเหมือนฟูเซนนะคือเขาเป็นทีมสตรีมเมอร์ครับคือแต่ละคนมีหน้าที่การงานของตัวเองก็อาจจะต้องสตรีมซ้อมไปด้วยแต่ถ้าเกิดเราอยู่ในฟูเซนเนี่ยเราสตรีมซ้อมได้ไหมมันทําไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็นทีมที่แบบว่าเออมันก็ต้องเก็บแผนเก็บอะไรไปใช้เพื่อแบบเข้าใจใช่ไหม บิดไอ้เยนี้เข้ามาบอกกูบิดไม่ได้บิดน้องอนาคตจะมีนิวซูเปอร์บัตก็ได้ใช่อาจจะมีนิวซูเปอร์บัตก็ได้บัตมันถามตอบวะ่ะแล้วสัญญาสตรีมหมดเมื่อไหร่อพี่โหอีกนานนะครับจนกว่าพี่จะเลิกสตรีมแล้วมั้งเอาจอเกมออกดิ เอามานั่งคุยกันพูดมีเหตุผลาหม่อยพี่ยาวกี่เซนบ้านพ่อมึงไอ้เที่ยเขาให้คุยแบบมีเหตุมีผลไว้น้องมึงบ้าะหม่อยหม่อยพี่ยาวกี่เซนมึงถามมาได้ยังไงวะไอ้เทียมีเหตุผลไอยน้องผมผมไม่ได้ไปทีมไหนแน่นอนครับผมบอกเลยผมบอกเลยว่าผมไม่ได้ไปทีมไหนแน่นอนก็อยู่เต็มที่ก็คือเซสิซเแล้วก็เป็นฟูลเซนเซอร์ติมเมอร์ครับ จนกว่าทีมจะแตกใช่ครับผมเอาจอพี่ออกดิเอาไข่มุกขึ้นมาโอ้ใครถามว่าแล้วมึงอยากกลับไปแข่งไหมถ้าถามตัวผมเองเหรอถ้าถามตัวผมเองเหรอผมว่าผมไม่รู้ดิเฮียแม่งนึกภาพตอนกลับไปแข่งไม่ออกอะ่ะนึกภาพตอนกลับไปแข่งไม่ออกเลย เอาจริงอะแข่งแข่งเครียดนะเวย้ยแต่สตรีมก็เครียดเหมือนกันแต่คือแข่งแม่งเครียดกว่าหลายเท่าอะไอ้เหี่ยมันมันวัดกันด้วยผลงานอะเข้าใจปะในสตรีมเราจะเล่นยังไงก็ได้เราเราเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วอะก็คือผมบอกแล้วว่าผมเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วใช่ปะผมจะไปเล่นแบบเฮฮาโยนมั่งจริงจังบ้างเล่นแบบไปเรื่อยเบ้างอะไรเงี้ยก็คือแบบผมก็ยังแบบเฉยเฉยอะเข้าใจปะแต่คือ แต่คือผมบอกเลยว่าต่อแบบเล่นหน้าเล่นตาก็ต้องแบบอืมมันแบบมันพูดยากครับก็คือกลับไปแข่งไม่ได้แล้วต้องแบบติดสัญญาสตรีมครับผมพออย่างนี้กิสัตว์เฮียตากูจะบอดเลยเฮีย สตรีมเครียดเพราะอะไรพูดดีๆหลายๆอย่างหลายๆอย่างเจอคนแบบที่ไม่คาดฝันที่ไม่คิดว่าตัวเองจะต้องมาเจอคนแบบนี้นะใช่ป่ะพี่จะไม่ยาแบบวันละที่ท้าม เออไปมันไม่เกี่ยวน้องมันไม่เกี่ยวครับพี่จะบอกให้นะพี่จะบอกให้นะสตรีมเงี้ยมันก็ดีใช่ปะแต่คําว่าสัญญาคือแม่งเหมือนแบบมันเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งเลยนะเว้ยที่แบบว่าเขามาส่งเสริมสตรีมเมอร์นะเว้ยพี่ไม่ได้ซีเรียสคือเอาจริงนะเอาจริงนะคือพี่บอกเลยว่ากฎระเบียบการสตรีมของพี่อะถ้าเกิดน้องน้องแบบสังเกตมาก่อนนะพี่จะไม่ค่อยมีเลยพี่จะขึ้นตอนไหนก็ขึ้นใช่ปะ แต่เอาจริงอะมันก็อยากจะทําเวลามานานแล้วละ่ะซึ่งก็วางไว้ว่าเอออยากมาสตรีมตอน,นเรียนๆอย่างเงี้ยนานแล้วซึ่งแบบแต่ก่อนแบบติดหลายๆอย่างว่ะแบบไม่มีระเบียบในตัวเองบ้างอะไรไม่มีระเบียบตัวเองบ้างแต่พอมีสัญญาเข้ามาใช่ปะแล้วก็แบบมีน้องๆทักมากันเยอะแบบบอกอะไรเงี้ยว่าดูไม่ทันบ้างอะไรบ้างแบบสตรีมดึกไปไหมพี่อะไรเงี้ยก็เลยแบบปรับเปลี่ยนตัวเองปรับเปลี่ยนตัวเองว่าแม่งมีสัญญาเข้ามาด้วยทําให้เราเข่งเรื่องการสตรีมมากขึ้นใช่ปะแต่ก็เขาไม่ได้ห้ามนะว่าเราจะต้องแบบ ไม่เป็นตัวของตัวเองอ่ะเราเป็นได้หมดทุกอย่างเลยแต่อยู่ที่ว่าแบบขออย่างเดียวคือมาสตรีมให้เป็นเวลาอะไรประมาณนี้ครับพูดเหมือนดีทำเหมือนเดิมกูจัดสักคนไหมเอาไหมเอามึงสักคนไหมออกัตร้อยเจสิบสามข้อความไม่เคารพพี่วูแล้วเหรอ ลำจัดวิ่งมาแจกมึงไม่ใช่ขบวนท่าที่สิบวะกูฟันซอกอัดหน้ามื่อไงขบวนท่าที่สิบไอสัตว์ไอเฮียคนเขาหลังซีเรียสน้องคนเลิกหงเย็นดูไม่ทันนี่สินึกว่าจะได้เห็นพี่กลับไปแข่งแล้วผมมาเล่นเกมนี้กลับดูพี่ไม่ทันตอนที่พี่แข่งผมอยากดูแต่ไม่เป็นไรตามเชียร์ตลอดสู้ๆครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากน้องขอบคุณจริงๆก็พี่ก็แข่งเหมือนเดิมนะแต่อยู่แสเซเบดแต่ไม่ได้แบบ เซสิบเอ็ดอะเอาจริงแข่งอะตอนแข่งก็จริงจังกันทุกคนนะเว้ยแต่เพียงแค่ว่าทีมเขาไม่ได้ซ้อมเหมือนกันเพราะว่าทีมเขามีหน้าที่การงานที่ต้องทําใช่ปะแต่มันแบบสําหรับคนที่แบบแก้เซียนมีไฟอยากจะแข่งอะนนี้นก็มาทําทีมแข่งกันขอโทษไดุ้้มใครจะด่าพี่ก็อย่าใส่ใจนะครับผมจะเป็นคนคอมเมนต์ดีๆให้ครับโอ้หซึง้ง ซึ้งเลยกูซึ้งจริงชอตนี้ผมจะเป็นคนคอมเมนต์ดีๆให้ครับเองขอวิธีเล่นกล้ามได้แบบพี่บัตหน่อยครับมันพูดยากน้องไอ่มันต้องทายฮาร์ดว่ะเรื่องพวกนี้นะคือการที่จะมีแบบนี้มันมันมันไม่ใช่เรื่องยากนะน้องหลายล้านนะไอ้่น้องไปเข้าฟิตเนสอ่ะเสียงกี่หมื่นไม่ถึงงี้หรอกน้องพี่สะสมมานานพี่สะสมมานาน พี่พูดตรงๆธรรมดาครับไหนไหนกูดูประวัติมึงดิสุดยอดครับพี่บัตเย็ดเคสวัสดีครับไวเปอร์เข้าหลังคมเกินไปไหม อุ้มหมาโชว์หน่อยครับโอ้โหไอที้นี่แม่งมีแต่คอมเมนต์ดีๆรอพี่สตรีมอยู่เลยครับพี่เป็นคนสร้างความสุขให้คนดูพี่เป็นคนดีมากจริงๆครับเล่นเกมก็เก่งพี่บัสเย็ดเคเฮียอ้งมึงทําถ้วยมาด่วนเลยอิงมึงทําถ้วยมาด่วนเลยมึงทําถ้วยให้แชทคนนี้ด่วนๆเลยคอมเมนต์ตัวอย่างมึงเขียนไว้หน้าถ้วยนะคอมเมนต์ตัวอย่างอะ ใช่เหรอจริงซึงจริงน้องกูรู้สึกผิดว่ะไหนดูดิไอโอมไอโอมไอโอมขวยมึงอะ่ะโง่มันมีเห็นทุกคนอุ๊ยเอาไอสัตว์เขาพูดจริงๆิงกำแพงพังหมดแล้วบัดโอ้โหโอ้โหโอ้โหยังไม่อยากอ่านให้คนอื่นฟังเลยหุยแต่มันมีคอมเมนต์ดีๆอยู่กูไม่ได้นอนสองวัน ง่วงมากแต่มึงมาสตรีมกูยอมไม่นอนนะบัตกูรักมึงแค่ไหนพี่ชายโอ้ซึ้งเลยคนดีมากไอก้ีคนดีคนนึงอภิชาติบุตรอะกูซัพพอร์ตมึงตั้งแต่ช่วยขายมะพร้าวซีโอพี่ไม่เคยสนใจโอ้โหน้องแต่เย็นดีหูยคนนี้ก็แฟนมันแท้เยัยขอบคุณมากครับผมขอบคุณมาก วันล้างแชทเหรอผมรู้ว่าพี่ผมรู้นะว่าพี่ลงไปแข่งก็ไม่ได้เปลี่ยนเกมหรอกแต่อาจจะแยกกว่าเดิมก็ได้แต่ผมก็อยากให้พี่ไปแข่งอยู่ดีนํางนะคำชมหรือคําด่าวะกูคิดก่อนกูขอคิดก่อนน่าชมแล้วมัง้งขอบคุณมากน้องขอบคุณมากครับเออว้าไราาสัตโดเรมอนนาออฟเนี่ยพี่บัต พี่บัตด,ดูแชทที่เคยพิมพ์ในช่องแชทพี่อะกูเชียร์มึงตั้งแต่เอลซคตอนมึงแพ้แชทในไอจมึงยังไม่อ่านเลยสัตว์โอ้โหขอบคุณมากครับผมซิกแพคซอนรูปขอบคุณมากครับขอบคุณมากแล้วทำไมกูรีซับไม่ขึ้นแล้วบัตอ๋อมันต้องกดแชร์ด้วยมั้งพี่บัตอยากเห็นพี่แข่งอีกรอบอ่ะพี่ไข่มกมานีนี มาเี่วเร็มามา,มาโอ,โอตัวมันหนักก่ะสิบแปดโลน้องเฮีย้ยใครจะอุ้มไหววะมาเี่วเรมา but we have Faen og gong. เกิดเหตุการณ์วิปริตควายอุ้มหมาบ้านพ่อมงในสัตว์อ้เหียหนักเท่าไหร่อ่ะตอนนี้ประมาณสิบเก้าโลแล้วครับผมตอนนี้สิบเก้าโลแล้วในวันนี้ความรักของเราโอเคครับเดี๋ยวผม แปนะก็กลับสวัสดีทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวก็มานั่งคุยกันแล้วก็เดี๋ยวผมมาสตรีมก็ประมาณช่วงเย็นๆเนี่ยแหละครับช่วงเย็นๆก็ไม่ดึกมากนะทุกคน